สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี พลังบวกนะครับ ทุกท่านที่อยู่ทั้งฝั่งประเทศไทยและสปปลาวนะครับ แล้วก็ทั่วโลกนะครับ วันนี้อย่าลืมนะครับ กลุ่มปิดน้องคำหล่านะครับ แล้วก็แม่นกน้อยอุไรพรนะครับ ขึ้นวงหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับ แมนจักรพันธ์นะครับ ที่จังหวัดเลยนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนยังไม่ซื้อบัตรซื้อปี้นะครับ ก็ซื้อๆกันนะครับ ก็มาสร้างความบันเทิงกันนะครับ เป็นวันที่เรารอคอยใจจดใจจ่อนะครับ มาหลายวันนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นการพิสูจน์กลุ่มพลังบวกทุกท่านนะครับ ว่าจะเหนียวแน่นเหมือนเดิมไหมนะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับ ผ่านอุปสรรคมากมายนะครับ ผ่านดราม่านะครับเขาเรียกว่าแหกค่ายนรกเดียนเบียนฟูเลยนะนะครับ สุดยอดนะครับ ในความเหนียวแน่นนะครับ เราก็ร่วมใจกันเชียร์นะครับ คืนนี้ครับ คืนนี้ครับกลุ่มปิดนะครับ ใครมีเวลาก็เข้าไปไปชมนะครับ ก็ซื้อบัตรซื้อปี้กันนะครับ คนละเล็กละน้อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับแม่นกน้อยนะครับ แล้วก็น้องคำหล่านะครับ เพื่อที่จะได้เดินต่อไปนะครับ ก็ ก็เป็นบทพิสูจน์นะครับ ความเหนียวแน่นของพวกเรานะครับ ว่าพวกเรายังมีความคงเดิมนะครับ แม้จะผ่านอุปสรรคมานับร้อยพันประการเนาะนะครับ แหกด่านนรกนะครับ มาแล้วนะครับ แหกด่านดราม่านะครับ แหกด่านพวกคอยจ้องที่จะทำลายนะครับ แต่สุดท้ายก็เรายังมีความเหนียวแน่นดังเดิมนะครับ แม้พี่น้องเราบางคนก็อาจจะถอยไปบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้ถือซะว่าทุกสิ่งอย่างเราทำเราทำเพื่อเพื่อสิ่งที่ดีงามนะครับ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่กลุ่มบางกลุ่มนะครับ ออกมา สร้างกระแสสร้างคอนเทนต์นะครับ เพื่อที่จะ ทำลาย กำลังใจของพวกเราพลังบวกนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้เดินต่อนะครับ แต่เราก็ ก็ยังเดินต่อนะครับ เห็นวันนี้หลายคนก็มุ่งหน้าไปที่จังหวัดเลยนะครับ เห็นขับรถขับลาไป เพื่อที่จะไป เชียร์กันหน้าเวทีเลยนะครับ ก็สนุกสนานนะครับ สนุกสนานกันไปนะครับ อย่าคิดอะไรมากนะครับ วงการบันเทิงเนี่ยมันต้องเป็น วงการแห่งความสนุกสนานนะครับ ไม่ใช่ วงการแห่งความ สร้างความแตกแยกนะครับ เหมือนกับ คนบางกลุ่มนะครับ มันเหมือนกับจะมาแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นอะไรกันไม่ไม่ทราบ เพราะว่ามันทำให้ วงการบันเทิงมันเสียหายนะครับ จริงๆแล้วคนในบันเทิงเขาไม่ได้คิดอะไรเนาะ นะครับ แต่พวก กองเชียร์พวกเหล่า เอฟ ซี นะครับ บางกลุ่มต่างหากที่ ที่ออกมาสร้างสถานการณ์นะครับ ออกมาสร้างความแตกแยก นะครับ วงหมอลำเขาก็เดินเข้าไปนะครับ เขารับงานแสดงเขาก็แสดงไป นะครับ การเป็นวงศิลปินที่ดีเนี่ยนะครับ เขาจะไม่สร้างศัตรู เขาจะไม่สร้างดราม่าลบๆนะครับ เพราะว่า เขาถือว่า ผู้ฟังเนี่ยนะครับเป็น ผู้มีพระคุณนะ นะครับ ผู้ที่เข้าชมคือผู้มีพระคุณ ผู้ที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วไปชมเนี่ยถือว่ามีพระคุณ นะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักหลัก ของการบันเทิงนะครับ คนที่เข้าใจหรือวงศิลปินที่เข้าใจเนี่ย เขาจะไม่สร้างศัตรูนะครับ แม้จะถูก ถล่มยังไงถูกดราม่ายังไงนะครับ เขาก็ต้อง นิ่งเงียบนะครับ ไม่ออกมาโวยวายอะไร แต่ เอฟ ซี นั่นแหละตัวดีนะครับ คือตัวทำลายวงหมอลำ ตัวทำลายเหล่าศิลปินบันเทิงทำให้มัวหมองนะครับ ระยะหลังเนี่ยมัน เริ่มมีเรื่องอย่างนี้หนักขึ้นหนักขึ้นนะครับ ก็ ไม่เข้าใจ ว่าใจคิดด้วยอะไรนะครับ บางทีเราจะไปทำอะไรก็ก็ต้องเกรงใจ นะครับ เราศิลปินเขาด้วยนะครับ เกรงใจเขาด้วย ถึงเราจะไปเชียร์เขาแต่เราก็ไม่ได้เชียร์ จนไปทำลายฝ่ายตรงข้ามให้เสีย ภาพลักษณ์นะครับ ของวงที่ตัวเองเชียร์นะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่า เอฟ ซี วงเนี้ยนิสัยไม่ดีนะครับ พูดแต่เรื่องลบๆนะครับ คนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเข้ามาเขาก็ เขาอาจจะตั้งประเด็นได้ว่า ว่า ทำให้วงการบันเทิงเสียหายนะครับ แต่หวังว่าพวกเราไม่ไม่ไม่ได้คิดอย่างนั้นเนาะพลังบวกเรา คิดในเรื่องดีๆนะครับ เราเชิดชู น้อง นะครับเราพิสูจน์แล้วว่าน้องเขา เขาคนดี คนชอบทำบุญคนชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ นั่นแหละคือสัญลักษณ์สัญลักษณ์แห่งคนดีนะ คนชอบด่าชอบกล่าวหาคนอื่น นั่นคือสัญลักษณ์สัญลักษณ์แห่งความชั่วร้าย เหล่าจอมมารทั้งหลายเนี่ยเข้าสิงสถิตนะครับ แต่พวกเราคือเหล่านักบุญ เหล่าเทวดา มาสิงสถิตนะเราถึงมีใจเมตตา เห็นใครล้มอยากจะดึงขึ้นมาเห็นใครเดือดร้อน ถูก กล่าวหาเราก็อยากจะช่วยนะครับนี่เขาเรียกว่าจิตใจ เทวดานะ นะครับมีแต่อยากช่วยนะครับไม่ ไม่ได้มองภาพลบอะไรนะครับ ก็ เป็นการมาพูดเติมสีสัน ให้เราเห็นภาพให้เราแยกออกนะครับระหว่าง ความดีกับความชั่ว นะครับ คนชั่วก็คือได้แต่ มองเห็นความดีคนอื่นไม่มี นะครับ ได้แต่จ้องด่าจ้องกล่าวร้ายค้นหาแต่ ภาพลบคนอื่นนะครับ แล้วก็ชอบประจานคนอื่นแต่ไม่มองตัวเอง นะครับว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นแค่ไหนครับ พูดเป็นอย่างเดียวคือพูดเรื่องร้ายๆเรื่องดีๆพูดไม่เป็นพวกพวกคนกลุ่มนี้นะครับ นะครับ ก็เดินต่อไปนะครับพวกเราเดินต่อไปอย่างเข้มแข็ง นะครับ หนักแน่นดังหินผา นะครับ เจอพายุถล่มเราก็ยังยืนยงอยู่ได้ วันนี้เราก็ ร่วมกันเชียร์นะครับร่วมกันเข้าไปดู ถ้าใครมีเวลานะครับ ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่เรา จะได้แสดงถึง ความเหนียวแน่นความรักต่อน้อง ความรักต่อวงหมอลำที่เรา เชียร์นะครับโดยเฉพาะ เสียงอีสานนะครับของแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ ซึ่ง เสียงอีสานเนี่ยถือว่าเป็นวงที่อนุรักษ์ ด้านวัฒนธรรมเนาะ ถึงการตลาดเขาอาจจะไม่เก่งบาง บาง บางวงนะบางวงเขาเก่งเรื่องการสร้างสตอรี่การสร้างคอนเทนต์นะครับ เขาก็มี เอฟ ซี เข้ามา เยอะนะครับ แต่วงแม่นกน้อยเนี่ยเน้นเรื่องความอนุรักษ์ เน้นการให้โอกาสนะครับศิลปินตัวเล็กตัวน้อยนะครับ เพื่อให้เขามีพื้นที่ในการแสดงออกนะครับ เราก็ชื่นชม แล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ คือไม่ได้มองธุรกิจจนเกินไปนะครับ จนเกินไปนะครับ หลายคนบอกว่า เดี๋ยววงแม่นกน้อยก็ ก็จะดับเนาะไม่มีคนเข้ามาดูนะครับ ว่ามาเชียร์คำหล่านะผมว่าอยากพิสูจน์นะว่า สิ่งที่คนพูดเนี่ยมัน มันก็แค่คนส่วนน้อยนะครับคนที่ไม่ได้ดูวงเสียงอีสานอยู่แล้วนะครับ แต่พวกเราก็ก็ ร่วมกันเชียร์ร่วมกันผลักดันเนาะแล้วก็ อย่างน้อยคือ ทั้งแม่นกน้อยและคำหล่าก็ อนาคตก็อาจจะเป็น สองย่าหลานนะครับเดินคู่ด้วยกันนะครับ ต่อไปนะครับก็พวกเราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับเราจะ ไม่กล่าวร้ายให้โทษใครนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ ก็ขอให้สิ่งดีๆทั้งหลายนะครับที่พวกเราร่วมกันสร้างร่วมกันคิด ดีทำดีนะครับเป็น ผลบุญเกื้อหนุนเรานะครับ ให้เรามีแต่ความสุขความเจริญเจอคนดีๆ เจอคน ที่มีใจบุญตลอดนะครับ แล้วก็พวกเราทำสิ่งใดคิดอะไร ขอให้สมปรารถนาทุกประการทุกด้าน ขอให้สุขภาพกายใจแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ อยู่ มีอายุยืนยาวนานนะครับตลอดไปขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ